เศรษฐกิจพึ่งตนเองนะครับ ปัจจุบันนี้สินค้าต่างๆขึ้นราคา น้ำมันเนื้อสัตว์ อะไรของกินของใช้ ถ้าหากว่าเราสามารถจะทำเองได้ช่วยตัวเอง ผลิตสินค้าเองได้ โดยเฉพาะอาหารเนี่ย มันก็เป็น สิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราจะทำ เราก็ ทำของเราเองนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ นอกจากว่าลดค่าครองชีพแล้วก็ยังได้ของดีใช้ สุขภาพก็ดีด้วย นะผมได้ทำมีเต้าหู้ถั่วงอก นะแล้วก็ โยเกิร์ต ข้าวหมักเป็นต้น แล้วก็เป็นงานอดิเรกที่ดีครับ โดยเฉพาะสำหรับ คนที่สูงอายุหรือมีเวลาว่างมาก ลองดูนะครับ งานอดิเรกที่ดีมากสำหรับชีวิต